สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่เป็นคอละครจีนอยู่ณขณะนี้นะคะแล้วก็ทุกท่านนะคะที่ดูเรื่องกู้รักนักดับเพลิงอยู่นะคะเพราะว่าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประเด็นในเรื่องนี้นะคะก็จะมาพูดกันถึงเรื่องจูบแรกค่ะระหว่างพระเอกกับนางเอกนะคะว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนนะคะสำหรับในเวอร์ชันละครนั้นนะคะเราก็ต้องรอดูกันไปว่ามันจะเป็นตอนไหนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหรือว่า <laughs> หรือว่าตอนไหนนะคะแต่ว่าในนวนิยายต้นฉบับนั้นนะคะหวานมีคำตอบมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะคะสำหรับเรื่องกู้รักนักดับเพลิงนั้นนะคะก็โอ้โหมีกระแสที่ดีมากๆเพราะว่ามีนักแสดงนะคะที่มีชื่อเสียงหลายๆคนคนไทยรู้จักนะคะคนไทยเราก็มักจะแบบมีดาราจีนที่อยู่ในใจด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ชอบจะติดตามผลงานของพวกเขานะคะอย่างพระเอกนะคะก็คือคุณหยางหยางแล้วก็คุณหวังชูหรันนอกจากนี้แล้วยังมีขวัญใจแอดวานอีกด้วยนะคะอีกคนหนึ่งก็คือสองท่านนี้ก็ขวัญใจแล้วแต่ว่ายังมีท่านอื่นอีกไม่ว่าจะเป็นคุณจางปินปินนะคะน้องหยางเฉายั่วก็มาอยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะคะมีแต่นักแสดงหน้าตาดีๆแล้วก็ฝีมือนะคะก็ถือได้ว่ามีนักแสดงในหลายๆอายุนะคะมาอยู่รวมกันแล้วก็ช่วยกันทำให้เรื่องนี้มีความน่าดูมากยิ่งไปอีกนะคะสำหรับฉากที่หลายๆคนนะคะก็คงอยากจะดูกันแล้วมันต้องมีสิเรียกว่าฉาก service คนดูนะคะนั่นก็คือฉากที่เมื่อไหร่นะตัวละครพระเอกก็คือซ่งเหยียนนะคะกับทางด้านของฉือซินเนี่ยจะได้จูบกันเป็นครั้งแรกค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ดูแล้วยังไม่จุใจนะคะอยากจะรู้จังเลยนวนิยายต้นฉบับนี้มันเป็นยังไงน่านะคะก็ไปอ่านได้นะคะมันมีเป็นเว็บเนาะ web novel นะคะเรื่องนี้โอ้แต่ว่าหวานเจอแต่ภาษาอังกฤษนะ Waiting for you in a City นะคะก็ไปหาดูกันได้ค่ะจูบแรกนะคะของซ่งเหยียนแล้วก็ชูซินของพวกเรานั้นคือตอนที่สามสิบเก้าในนวนิยายต้นฉบับนะคะโดยที่แบบว่าทางพระเอกของพวกเรานั้นจะเดินเข้ามาหานางเอกแล้วก็กอดนางเอกของพวกเราเป็นครั้งแรกจากนั้นก็เริ่มจากการลูบไปที่คางของเธอก่อนนะคะจากนั้นนิ้วก็จะเลื่อนขึ้นไปที่ขมับของนางเอกค่ะแล้วก็ค่อยๆนะคะดึงหน้าของนางเอกเนี่ยเข้ามาใกล้ๆเขาแล้วเขาก็โน้มตัวเข้าไปจูบไปจูบมาอย่างอ่อนโยนเลยล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> แล้วถามว่านะคะพวกเขานั้นจะได้กันนะคะในบทไหนก็ที่หวานไปอ่านมานะคะได้กันครั้งแรกนี่ก็จะได้กันในตอนที่สี่สิบแปดนะคะเพื่อนๆคือความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันก็จะมีความเรียกได้ว่ามันโหยหาซึ่งกันและกันนะมันห่างกันไปแบบสิบปีทั้งๆที่ยังรักกันมีความประทับอกประทับใจกันอยู่นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะคือความสัมพันธ์ของพวกเขาถามว่ามันราบลื่นเลยไหมก็ยังไม่นะคะหลังจากที่ได้กันไปแล้วแบบมีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งในตอนที่ สี่สิบแปด ไปแล้วเนี่ยพวกเขาก็ยังต้องผ่านความขึ้นขึ้นลงลงของของความสัมพันธ์อยู่ดีนะคะเพราะว่ามันมีตัวแปรอื่นๆโดยเฉพาะตัวแปรที่เป็นครอบครัวนะ <laughs> ครอบครัวของทางนางเอกคือทางคุณพ่อคุณแม่บุญธรรมของทางนางเอกเนี่ยเข้าใจท่านเนาะท่านก็อยากจะให้แบบเออลูกสาวคนนี้นะคะมีถึงแม้ว่าจะเป็นลูกสาวบุญธรรมแล้วต่อมาก็รับเป็นลูกสาวอย่างเป็นทางการเนี่ยก็อยากจะให้มีอนาคตดีๆนะคะแล้วพระเอกของพวกเรานั้นถ้าพูดถึงเรื่องงานการหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีทั้งความเสี่ยงนะคะแล้วเรื่องของเงินทองก็ก็คือไม่ได้เยอะอะไรอ่ะเพื่อนๆเออมีเพื่อนๆคอมเมนต์ถามหวานมาว่าแล้วพระเอกนี้จะรวยไหมคะสุดท้ายแล้วจะรวยไหมนะคะไม่ค่ะพระเอกเราเป็นพระเอกสายฮีโร่นะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นรวยน้ำใจค่ะเงินก็ได้จากการทำงานนี่แหละเงินเดือนนะคะจากการเป็นหัวหน้าของสถานีเนี่ยหัวหน้าของหน่วยดับเพลิงที่เป็นแบบ professional พระเอกเราเป็น professional ทางด้านของการผจญเพลิงนะคะเพราะฉะนั้นก็อีกแล้วนะคะหยางหยางนะคะรับบทเป็นพระเอกนะคะมีหลายเรื่องแล้วเนาะที่ไม่รวยถูกไหมคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะรูปร่างหน้าตาของคุณหยางหยางนี่ไม่ได้ไม่ได้มีตรงไหนที่แสดงว่าจนเลยอ่ะเพื่อนๆ <laughs> ตรงไหนที่จนไม่จนเลยนะคะถือได้ว่าไม่เป็นไรค่ะเอิ่มก็เป็นอันว่านะคะอย่างไรก็ตามรักแท้นะคะก็สามารถจะเอาชนะทุกอย่างได้นะคะในช่วงที่หลังจากสิบปีนะคะหลังจากที่พวกเขาได้มาพบกันเนี่ยพระเอกของพวกเรานั้นกลายเป็นนักผจญเพลิงไปเรียบร้อยแล้วเราได้พบกับนาย แพทย์หญิงนะคะแผนกฉุกเฉินอย่าง ฉีซินอย่างชูซินของพวกเรานะคะจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการช่วยชีวิตกันเนาะเป็นแนวเนี่ยเป็นแนวแบบนี้นะคะละครมีความแสดงกล้าหาญความเป็นฮีโร่ของพระเอกของพวกเราในการให้การช่วยเหลือค่ะแล้วณจุดนี้ก็ทำให้แบบความรักนะคะมันเป็นการลื้อฟื้นเรียกว่าคู่นี้ก็ถ่านไฟเก่านะคะก็มาตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าพระเอกของพวกเรานั้นเคยเจ็บหนักมาก่อนแล้วเขาก็กลัวค่ะว่าในอนาคตก็จะต้องเจ็บไปด้วยก็เลยเดี๋ยวรอก่อนละกันก็คือฝ่ายหญิงก็ต้องเป็นฝ่ายไล่ล่าไล่ตามไปก่อนนะคะซึ่งระยะเวลาที่ผ่านมาสิบปีที่พระเอกกับนางเอกไม่ได้เจอกันเนี่ยชีวิตของพระเอกของพวกเราถือว่าพบกับช่วงเวลาที่โคตรจะยากลำบากเลยนะคะชีวิตไม่ใช่ง่ายๆถูกกลั่นแกล้งมาเรื่อยๆแล้วก็ด้วย หลายๆอย่างอ่ะเพื่อนๆนะหวานก็เคยแบบว่าสปอยไปแล้วนั่นก็คือมีความกลั่นแกล้งด้วยไม่ว่าอยากจะเรียนณจุดนี้เข้าหน่วยรบพิเศษก็ถูกแกล้งนะคะต้องออกมาก่อนอะไรแบบเนี้ยก็เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นในช่วงเวลาในอดีตนะคะคงมีการฉายให้ดูอ่ะเป็นเป็นให้พวกเราได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสองท่านบ้างแต่บอกได้เลยว่าชีวิตของพระเอกของพวกเรานะคะถือว่าค่อนข้างจะยากลำบากมากๆเลยเพราะว่าสภาพจิตใจมันก็ไม่ดีอยู่แล้วนะคะพอสภาพจิตใจไม่ดีมันก็ทำให้ แรงกายมันไม่ค่อยมีแต่หลังจากที่แบบเออฮึบฮึบขึ้นมาแล้วนะคะก็พออยากจะไปเข้านะคะหน่วยรบพิเศษเข้าได้เนาะเออทำผลงานได้ดีแต่อย่างไรก็ตามก็โดนกลั่นแกล้งจนต้องออกมานะคะแล้วก็มาเลือกสายนี้ค่ะเป็นนักผจญเพลิงแล้วก็เสี่ยงชีวิตนะคะเกือบตายมาแล้วตั้งหลายหนนะคะสำหรับความเป็น professional ของพระเอกของพวกเรานะคะส่วนตัวละครอีกตัวหนึ่งที่หวานค่อนข้างจะชอบเลยนะคะก็คือเมิ่งเหยียนเฉินนั่นแหละค่ะซึ่งเป็นตัวละครซึ่งเป็นพี่ชายนะคะของฉุยซินของพวกเรานั่นเองคือในเรื่องเขาไม่ได้ลงเอยกับใครเลยนะคะในในนวนิยายต้นฉบับเขาไม่มีคู่นะคะเพื่อนๆเออก็แหมอยากจะเห็นเขามีคู่เหมือนกันเพราะว่าเป็นคนดีดีอะค่ะเป็นคนดีดีนะคะเป็นผู้ชายในอุดมคติความดีนะหมายถึงความดีนะคะคือเขาชอบนางเอกของพวกเรามากแต่ว่าด้วยความที่พ่อแม่เขานะคะรับนางเอกมาเป็นลูกบุญธรรมไงเพื่อนๆก็เลยเออสถานะมันก็เลยเหมือนกับแบบไกลๆไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่แรกว่าเป็นพี่ชายจนกระทั่งมารับใช้แซ่เมิ่งด้วยนะคะสำหรับนางเอกก็เลยอ่ะกลายเป็นพี่น้องกัน <laughs> เหมือนกับพี่น้องกันแท้ๆไปแล้วนะคะซึ่งคนจีนตามวัฒนธรรมแล้วเขาก็เขาก็ไม่แต่งกันนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนาะการที่พ่อเป็นเพื่อนร่วมรบกันกับพ่อของนางเอกนะคะสำหรับพ่อตระกูลเมิ่งเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะให้แบบลูกชายกับลูกสาวเนาะมั่นหมายแต่งงานกันรับมาดูแลในฐานะลูกสะใภ้ก็ได้นะคะแต่อ่ะไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเส้นลายของเรื่องมันเป็นอย่างนั้นนะคะก็ไม่ต้องมีละซ่งเหยียนเพราะว่าซ่งเหยียนพระเอกของพวกเราก็ต้องแห้วไปถูกไหมคะอ่ะเอาเป็นว่าเรื่องนี้มันก็มาเส้นนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวตัวละครเมิ่งเยี่ยนเฉินนั้นนะคะโสดแล้วก็ไปอยู่ประจำที่ต่างประเทศไปเลยนะคะแล้วก็จนจบนวนิยายต้นฉบับแม้กระทั่งในตอนพิเศษนะคะทางเมิ่งเยี่ยนเฉินนี่ก็ไม่มีไม่มีคู่นะคะเพราะฉะนั้นก็อ่ะก็โสดนะคะตัวนี้ค่ะน่าดูแลนะคะน่ารับมาดูแลค่ะอ่ะสรุปประเด็นก่อนนะคะจูบแรกนะคะของซ่งเหยียนแล้วก็ฉือซินของพวกเรานั้นนะคะอยู่ที่ตอนที่สามสิบเก้านะคะพวกเขาแบบก็จะจูบกันค่อนข้างเรียกได้ว่าอ่อนโยนยาวนานหนักหน่วงนะคะมันเป็นความโหยหาที่ห่างกันไปตั้งสิบปีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าตายแล้วจะขนาดไหนนะคะกับการแสดงของคุณหยางหยางแล้วก็คุณหวังชูหลันนะคะหล่อแล้วก็สวยทั้งคู่เลยค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ